เราที่เกิดมาบนโลกนี้ ทุกคน ต้องมีความเจ็บความแก่ความตายด้วยกันทั้งนั้น ไม่เว้นว่าเขาหรือเรา เพราะนั้นเมื่อคนเราเนี่ยเกิดมาแล้วต้องเจ็บไข้ได้ป่วย แต่เมื่อความเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามาเยือนแล้ว ทุกคนที่ ถูกความเจ็บไข้ได้ป่วยครอบงำ เบื้องต้นที่เขาจะคิดถึงก็คือโรงพยาบาล คือหมอ เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลหรือหมอเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาล ทุกสิ่งทุกอย่างรวมอยู่ในโรงพยาบาลนั้น ล้วนแต่เป็นที่พึ่ง ของคนเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งนั้น แต่ตอนนี้ความพร้อมของโรงพยาบาลนี้ ก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง ซึ่งทุกวันนี้เราก็ต้องยอมรับว่า รัฐบาล ของเรานั้นก็เปรียบประดุจเหมือนว่าพ่อแม่ที่มีลูกเยอะ จะแบ่งปันงบประมาณไปให้ทั่วถึง มันก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ มันบางแห่งก็ได้เยอะบางแห่งก็ได้น้อย แต่ว่าโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ของเราแห่งนี้ เป็นโรงพยาบาลหลักในแถบภาคพื้นตะวันออกภาคตะวันออกนี้ เป็นโรงพยาบาลประจำทหารเรือ จึงผู้คนนี่กล่าวขวัญกันถึงโรงพยาบาลพระนางสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อย่างมากมาย แต่ละคนแต่ละคนก็ปรารถนาต้องการ เข้ามาโรงพยาบาล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เมื่อเวลา ถูกความเจ็บไข้ได้ป่วยครอบงำ แต่ตอนนี้ถ้าคนป่วยเข้าไปในโรงพยาบาลไหนก็ตามเถอะ ถ้าโรงพยาบาลนั้นมีความไม่พร้อม เช่นว่าเครื่องไม้เครื่องมือในการดูแลรักษาไม่พร้อม หรืออาคารสถานที่ต่างๆทั้งหลายคร่ำคร่า หมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ต่างๆทั้งหลาย ก็ขาดขาดเขินเขิน ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วคนไข้ที่เข้าไปประสบพบอย่างนี้ได้ทราบอย่างนี้แล้ว หลวงพ่อเชื่อมั่นว่า ความรู้สึกของเขาเนี่ยจิตใจเขาตกไปอยู่ที่ตาตุ่ม ความเจ็บไข้ได้ป่วยที่เขาแบกมาหวังมาพึ่งโรงพยาบาลนั้น อาจจะเพิ่มขึ้นอีกก็ได้ แต่โรงพยาบาลที่มีความพร้อมทั้งเครื่องไม้เครื่องมือ ทั้งบุคลากรคือหมอพยาบาลต่างๆทั้งอาคารสถานที่ มีความสมบูรณ์ เหมาะต่อการที่จะดูแลรักษาผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าคนป่วยเข้ามาถึงโรงพยาบาล เช่นนั้น เห็นความพร้อมเห็นความสมบูรณ์ของเครื่องไม้เครื่องมือของเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลต่างๆทั้งหลาย หลวงพ่อก็เชื่อว่า ความเจ็บไข้ของเขาจะความเจ็บไข้ได้ป่วยที่เขาแบกมานั้น อาจจะหายไปแล้วครึ่งหนึ่ง เพราะมีกำลังจิตกำลังใจเชื่อมั่นว่าเขาจะได้รับการดูแลรักษาหายณสถานที่แห่งนี้ แต่ว่า คนไข้ที่เข้ามาสู่โรงพยาบาล ไม่ใช่ว่าเป็นคนไข้ที่มีฐานะทุกคน บางคนก็มีฐานะ บางคนก็ไม่มีฐานะ เมื่อคนไม่มีฐานะ เขาก็ไม่สามารถที่จะ ใช้จ่ายในการบำรุง โรงพยาบาลได้ ดังที่เขาปรารถนาที่เขาต้องการ เมื่อคนโดยเฉพาะคนป่วย ที่เยอะ เข้ามาโรงพยาบาลเยอะเข้ามาโรงพยาบาลมาก โรงพยาบาลก็มีค่าใช้จ่ายเยอะ แล้วก็ต้องอาศัยเครื่องไม้เครื่องมือที่เยอะแล้วก็ต้องได้ปรับปรุงพัฒนา หรือซ่อมแซมดูแลหรือเพิ่มพูนขึ้นมาอีก ดังเช่นว่าโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เราแห่งนี้ ตอนนี้ ถ้าจะไปคอยพึ่งพาอาศัย แต่งบประมาณอย่างเดียว อาตมาก็ว่ามันก็จะเชื่องช้าหรือไม่สมบูรณ์ไปได้ หรือถ้าจะไปอาศัย หวังแต่ผู้ที่เขามีฐานะเข้ามาบำรุง อย่างเดียว โดยที่พวกเราซึ่งอยู่ ในทุกฐานะ ไม่ว่าฐานะล่างฐานะปานกลางหรือฐานะสูง ไม่ร่วมไม้ร่วมมือกัน อาตมาก็คิดว่าความสมบูรณ์จะเกิดขึ้นได้โดยยากหรือเกิดขึ้นมาไม่ได้ เพราะนั้นโรงพยาบาลสิริกิติ์เราแห่งนี้ก็อาศัยกันหมู่คณะสงฆ์เราด้วย ที่พร้อมกันร่วมกันจัดบุญพระป่าขึ้นมา เพื่อระดมทุนจากคณะศรัทธาญาติโยมจากชาวพุทธ ทั้งคนที่ป่วยและไม่ป่วย ได้มาร่วมกัน ในการสมทบทุนที่จะจัดหาเครื่องมือแพทย์ หรือในการบำรุงดูแลโรงพยาบาลแห่งนี้ เพื่อให้เป็นที่พึ่ง ของผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยที่เข้ามาสู่โรงพยาบาลนี้ ให้เขามีกำลังจิตกำลังใจ เมื่อมาเห็นความพร้อม ของโรงพยาบาลแห่งนี้ เพราะนั้นก็ต้องอาศัย คณะศรัทธาญาติโยม ชาวพุทธเราทั่วไป ทั้งที่ใกล้และทั้งที่ไกล ให้ร่วมกันบริจาค สมทบเข้ามา เพื่อจะมาบำรุงดูแลหรือเพิ่มพูนในเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือแพทย์ทั้งหลายให้มีความสมบูรณ์ขึ้นมา เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว การที่เราได้ดูแลรักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วย ให้เขาหายจากความเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ประดุจดังเราได้ร่วมกันให้ชีวิตใหม่ แก่คนเจ็บไข้ได้ป่วย เรามาพิจารณาดูว่าการบริจาคให้ทาน การช่วยเหลือสิ่งต่างๆทั้งหลายเราให้ข้าวให้น้ำก็ยังเป็นบุญเป็นกุศลอย่างมหาศาล แต่นี่เราให้สุขภาพ คนป่วยกลับคืนมา หรือเท่ากับเราให้ชีวิต แก่คนป่วยกลับคืนมาใหม่ จะเป็นมหาบุญมหากุศลขนาดไหน เราได้ให้ในสิ่งที่มีคุณค่าที่สุด สำหรับผู้ที่เข้ามาพึ่งพาอาศัยในโรงพยาบาลแห่งนี้ เพราะก็เกิดขึ้นมาจากน้ำจิตน้ำใจของพวกเราที่ได้ร่วมกับบริจาค สมทบทุนในครั้งนี้ เพราะนั้นในการทอดพระป่าร่วมสมทบทุน ในการจัดหาเครื่องมือแพทย์ หรือในการบำรุงโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ในวันนี้ หลวงพ่อเองก็หวังใจว่า คณะศรัทธาญาติโยมศิษยานุศิษย์ทั่วไป ทั้งใกล้และทั้งไกล ทั้งผู้ที่อยู่ในฐานะสูงอยู่ในฐานะปานกลางและอยู่ในฐานะล่าง เราจะได้ร่วมกันบริจาคตามกำลังของเราแต่ละท่านแต่ละคน คือตามกำลังของเราคือเราบริจาคแล้ว ตัวของเราไม่เดือดร้อน ครอบครัวของเราไม่เดือดร้อน แต่เรามีความชื่นชมยินดี มีความภูมิใจในการได้บริจาคของเรา ผู้ที่มีมากเราก็บริจาคมาก ผู้ที่มีปานกลางเราก็บริจาคปานกลาง ผู้ที่มีน้อยเราก็บริจาคน้อย ผู้ที่ไม่มีปัจจัยเลย เราก็มาบริจาคกำลังกายของเรา มาช่วยจับนู่นช่วยนี่ทำนู่นทำนี่จัดนู่นจัดนี้ มันก็ล้วนแต่เป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้น และบุญกุศลที่พวกเราได้กระทำในครั้งนี้แหละ จะเป็นการสั่งสมบุญบารมีของเรา จะเป็นการสร้างมงคลในชีวิตของเราอย่างแท้จริง ดังในมงคลสูตร38ประการ ที่องค์ศาสดาท่านได้กล่าวไว้ว่า บุมเบกตะบุญญาตา เอตัมมังคลุพุตตมัง การได้สั่งสมไว้เป็นมงคลอันสูงสุด เพราะฉะนั้นในวันนี้ในวันทอดพระป่าเพื่อสมทบทุนในการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ มอบให้แก่โรงพยาบาล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์แห่งนี้ จึงเป็นการสั่งสมบุญอันประเสริฐเลิศยิ่ง เป็นการสร้างมงคลขึ้นมาในชีวิตของพวกเรา แล้วเชื่อแต่ว่าบุญนี้จะหนุนส่งรักษาให้พวกเราเป็นบุคคลผู้มีสุขภาพ ร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ บรรเทาจากความเจ็บไข้ได้ป่วย ให้ลดน้อยลงจนหายขาด แล้วก็มีแต่ความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตตลอดไป ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่คณะศรัทธาญาติโยม ผู้มาร่วมบริจาค ทุนทรัพย์ในการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ในครั้งนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนสาธุเด้อ
เอา
เอาพอประมาณนะ
โอ้ย
10 นาทีครับ
นะ
10 นาทีพอดีเลยครับ
แล้วก็น่าจะ ช่วงพอดีพอเหมาะกันช่วงนี้วันที่ 29 พอดีครับ 29 ที่ ก่อนช่วงถวายพระป่าครับเลยเป็นโอกาสที่อาจารย์
ดีมากเลย
ทำพระอาจารย์เมตตา
แล้วไว้มีโอกาสยังไงก็จะแวะเวียนเข้าไป
ครับ
เยี่ยม ไปหาเด้อ
ครับ ขออาจารย์สาธารขันครับ
ได้ได้
ครับมีอะไรให้โรงพยาบาลรับใช้
อ่า
มาช่วยงานก็ทางโรงพยาบาลก็ยินดีก็
ได้
ก็มาช่วยงานต่อไปครับ
ได้ได้ ได้
เดี๋ยวตอนนี้ครับตอนนี้เดี๋ยวไปดูที่พิพิธภัณฑ์แล้วก็เจดีย์ครับอาจารย์
อนุโมทนาด้วย ดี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 
แล้วก็เดี๋ยวว่าอาจจะแวะหลวงตาสิริที่ขอนแก่นก่อน
ได้
แล้วก็กลับโรงพยาบาลเลยครับ
ได้ได้เอาไปแวะพิพิธภัณฑ์เราซะก่อนนะ
ครับไปแวะพิพิธภัณฑ์ก่อนครับตอนนี้คนสวดไปแล้วครับ
แล้ว แล้วเดี๋ยวขึ้นไปถ่ายรูปพร้อมกันบนไอ้วิหารเจดีย์นั่นโอ้สวยมาก
ครับสวยมากครับ
ไปถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันไว้
ครับครับครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
โชคดีทุกคนโชคดี แล้วเดี๋ยวจะให้ทางวันนี้วิทยุเสียงธรรมเราประชาสัมพันธ์ไปให้ด้วย
ครับครับครับ
เพราะอันนี้มันกระจายไปทั่วโลกเลย
ครับ ครับครับตอนนี้ก็วันนี้โอ้มาพบหมอตากันเยอะเลยครับหมอตาก็มาตรวจตาให้แบบละเอียดเลย
อ่าฮะ
แล้วก็มีแจกแว่นตามีฝังเข็มรักษาโรคข้อทั่วไปครับ
โอ้ ดีดี
มีการครับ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 
โชคดีนะโชคดีทุกคนเดินทางก็ปลอดภัยนะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวประสาน
เดี๋ยวขอไลน์ด้วยเผื่อภาพมัน